สงสัยมากกับคอลลาเจนตัวนี้ 1ทำไมกล่องเล็กขนาดนี้ แล้วดูซองแม่จ๋าพอเห็นซองอะทุกคน อยากรู้มากว่าในเนี้ยใส่อะไรมาไหม มาเดี๋ยวจะกินให้ดู ถามว่าอร่อยไหมก็บอกว่าอร่อยก็คงไม่ได้ อาโรสวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้บูมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์จากแบรนด์แบรนด์หนึ่งซึ่งเราเคยบอกไปแล้วว่าเราติดตามเขามานานมากและก่อนหน้านี้คือไม่เคยลองอะไรของเขาเลยทำให้เรารู้สึกผิดกับตัวเองมากๆว่าเราพลาดอะไรไปหลายอย่างหลังจากนั้นพอเราได้ลองของเขาปุ๊บเราก็กลายเป็นติ่งแบรนด์เขาไปเลยแล้วเราก็ตามเก็บทุกตัวของเขานั่นก็คือริกุตัวนี้นะคะทุกคนใช่ครีมที่เราเพิ่งรีวิวไปล่าสุดแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราถูกใจครีมของเขาแบบเราเป็นพวกที่แบบ anti ครีมแต่เราไปถูกใจครีมของเขาอะทุกคนบุกก็เลยไปตามเก็บแบรนด์ของเขาโฟมล้างหน้าของริกุนะคะทุกคนแล้วก็เป็น whitening milk ตัวนี้แพ็กเกจน่ารักมากเอาจริงๆปะเนี่ยคือเหตุผลที่แบบบูมสะสมเพราะว่าเวลาเรียงอยู่บนโต๊ะอะมันแบบโต๊ะเครื่องสำอางมันดูดีมากแต่วันนี้ขอไม่รีวิวครีมเขาแล้วนะโดยส่วนตัวเวลาบูมใช้อะไรแล้วดีอะบูมจะอัปเดตให้ดูใน IG นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นไปติดตามใน IG บูมไว้ได้เลยแล้ววันนี้บูมไม่รีวิวครีมของเขาจะรีวิวอะไรเพราะว่าเขามีแค่ครีมไม่ใช่หรอไม่ทุกคนถ้าเป็นติ่งแบรนด์ของเขาจริงๆอะจะรู้เลยว่าเขามีของเล่นใหม่ใช่ครับทุกคนนี่คือคอลลาเจนของลีกูเขามีคอลลาเจนออกมาแล้วประเด็นคือมันบังเอิญมากคือเราเป็นสายคอลลาเจนสายกลูต้าอย่างที่บอกว่าติดตามมานานมากแต่ไม่เคยใช้ของเขาแล้วพอมาใช้ปุ๊บรีวิวปุ๊บเขาออกคอลลาเจนมาเลยเหมือนแบบจงใจเอามาขายเราเลยโดยเฉพาะก็เลยจัดมาเลยนะครับทุกคนในเมื่อบูมเป็นสายที่แบบทดลองอาหารเสริมเก่งอยู่แล้วอย่างที่รู้ๆนะบูมรีวิวคอลลาเจนไปแบบ1 2 3 4 5โอ้โหนับไม่ไหวอะกี่สิบตัวแล้วเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บไม่มีเหตุผลไหนเลยที่จะไม่ลองถ้าอย่างนั้นเรามาจัดเต็มกันดีกว่ากับคอลลาเจนลิกุตัวนี้ <laughs> ก่อนอื่นนะครับทุกคนให้ดูหน้าตาน้องก่อนเลยนี่คือกล่องของคอลลาเจนริกุน่ารักมากคือจะบอกว่าเป็นกล่องคอลลาเจนที่แบบมีความมินิมอลแล้วก็แบบกระปุกกระปิกที่สุดและที่สำคัญเพิ่งรู้ว่าแพ็กเกจของเขาทุกตัวไม่ออกแบบเองให้คนญี่ปุ่นออกแบบไม่แปลกใจเลยกับหน้าตาทุกคนและริกุเป็นคอลลาเจนแบบซองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเทให้ดูนี่เหลือซองเดียวน่ารักตะมูตะมีมากคืออันดับแรกเลยนะสงสัยมากกับคอลลาเจนตัวนี้ 1ทำไมกล่องเล็กขนาดนี้แล้วดูซองแม่จ๋าตอนแรกนะเอาตรงๆกะจะกินเลยไม่ต้องมาอ่านหรอกส่วนผสมเพราะว่าเราจะอิงจากผลลัพธ์อย่างเดียวแต่พอเห็นซองอะทุกคนอยากรู้มากว่าในเนี้ยใส่อะไรมาไหมก็เลยนั่งแกะส่วนผสมเขาเนี่ยทุกคนแล้วคือตาแตกมากจะบอกว่าลิกูคอลลาเจนตัวเนี้ยเขาคือคอลลาเจนเปปไทด์ออปติมา and nano คอลลาเจนและที่สำคัญนะครับทุกคนคอลลาเจนเขาอะสกัดมาจากเกล็ดปลาหลายคนสงสัยเลยว่าแบบเกล็ดปลาแล้วยังไงคือคอลลาเจนปกติทั่วไปอะทุกคนเขาสกัดมาจากหนังปลาไงแล้วที่สำคัญนะเขาบอกว่าตัวเนี้ยคนที่แพ้อาหารทะเลกินได้แล้วไอ้คำว่านาโนคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้เขียนไว้เก๋ๆคือเขาเคลมตัวเองว่าเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลที่เล็กที่สุดแค่แบบ300ถึง500ดาตันคืออะไรอะ <laughs> ไม่เคยได้ยินเหมือนกันใครรู้บอกทีแต่แบบมันดูเวอร์ดีอะชอบแต่จริงๆอะมันมีที่มาที่ไปเขาบอกว่าเอาง่ายๆเลยนะพอกินเขาไปแล้วเราจะสามารถดูดซึมได้ภายใน90 นาที เอาจริงๆถือว่าเป็นเวลาที่แบบน้อยมากมากๆอะและที่สำคัญนะครับทุกคนคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่อเรื่องเล็บแล้วก็เรื่องฟันที่สำคัญก็คือชะลอความแก่ยังมีปัญหาลำไส้รั่วลดเซลลูไลท์รอยแตกลายแล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญของร่างกายเราด้วยโอ้โหซองแค่เนี้ยตาแตกมากแล้วจะบอกว่าเขาคือคอลลาเจนที่มีงานวิจัยรับรองเลยด้วยเหมือนจะเป็นแบบตัวแรกเลยตั้งแต่ที่รีวิวมายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วคือจะบอกว่างงนะกับส่วนผสมที่ให้มาการนำเข้าเอ่ยคือไม่ได้นำเข้าแค่ส่วนผสมตัวเนี้ยผลิตที่เกาหลีแล้วค่อยนำเข้ามาที่ไทยอย่างที่บอกว่าแพ็กเกจยังไม่ออกแบบเองเลยชอบความเวอร์พอแบบไปหาข้อมูลมาแล้วรู้สึกว่าแบบเวอร์แบรนด์นี้เวอร์อยากเห็นหน้าเจ้าของแบรนด์คือรู้สึกว่าเจ้าของแบรนด์อะต้องรวยจริงถ้าไม่รวยนะทำไม่ได้และไม่ต้องห่วงจ้ะยอดนักสืบโคตวย <laughs> ได้ไปส่องมาแล้วทุกคนหาเลย IG อะไรยังไงทุกคนดูนี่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 โอ้ รวยจริงว่ะ อ่ะจะบอกว่าบูมกินคอลลาเจนตัวนี้มาแล้วก่อนที่จะถ่ายคลิปมันถึงเหลือแค่ซองเดียว ทุกคนเราจะบอกว่ารู้ไหมว่าคอลลาเจนเขาอะไม่มีรสชาติเลยกลิ่นคือแบบนิดนิดแบบนิดมากๆอะคือพยายามดมแล้วอะมันแบบแทบไม่ได้กลิ่นความคาวคือศูนย์ความหวานคือศูนย์กินไม่ยากเลยเหมือนกินน้ำเปล่าและถามว่าอ้วนไหมเอาอะไรมาอ้วนก่อนดีกว่าเพราะจริงๆถ้าดูจากส่วนผสมของเขาอะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล
แต่มีวิตามินซีด้วย
แน่นอนว่าจะได้เรื่องของความใสของผิวต่างๆและถ้ากินต่อเนื่องนะครับทุกคนตามงานวิจัยเขาคือเราจะได้เรื่องสุขภาพด้วยแต่ที่แปลกไปกว่านั้นทุกคนคือเขาไม่ได้เคลมแต่บูมรู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องสิวด้วยเห็นปะเห็นรอยสิวปะแห้งและยุบไวมากบูมแนะนำนะคนที่เป็นสิวเยอะๆหรือว่าแบบหน้าโทรมๆอ่ะลองอัดวันละ2ซองกินก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นรับรองปังและที่บูมเหลือไว้ซองสุดท้ายเนี่ยทุกคนไม่ใช่อะไรนะจะมาชงกินให้ดูทุกคนรอดูนะจะเข้าใจคำว่านาโนหรือว่า e 300ถึง500ดาต้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือเราเห็นภาพเลยนี่ ทุกคนเห็นปะพอคอลลาเจนโดนน้ำอะละลายเลยยังไม่ได้คนเลยนะดูดิละลายเลยทุกคนล่วงแบบล่วงเป็นปล่อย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 อย่างเงี้ยมาเดี๋ยวจะกินให้ดู ถามว่าอร่อยไหมก็บอกว่าอร่อยก็คงไม่ได้เพราะปกติเวลากินคอลลาเจนกินนู่นกินนี่ต้องหวานแต่อันเนี้ยไม่หวานเลยมันเหมือนกินน้ำเปล่าแล้วคือน้องอยู่ในน้ำเปล่าอ่ะยังละลายไวขนาดเนี้ยเวลาเข้าร่างกายทุกคนร่างกายเราอ่ะมันจะดูดซึมได้จริงโอเคแค่กินก็คือรู้สึกรวยแล้วก่อนจากกันตัวนี้490 บาท1กล่องเนี่ยมี10ซองโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าแบบเป็นคลิปลองคอลลาเจนของลีกุตัวนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย